สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีงานนะคะ ต่อไฟรอให้ไฟฟ้ามาตรวจนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องๆ3ตัวเห็นไหม รออยู่นะคะ รอให้เราไปปลดเชือก <laughs> ไปค่ะ มิมี่กำไร เขาหิวน้ำแบ่งมึงอย่ามา เฮางัวเด้อ เดี๋ยวไปปลดเชือกบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือเอางัวมาไว้ตรงนี้ มันอยู่บ้านเพิ่นเด้ เดี๋ยวปลดเชือกก่อนปลดเชือกก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวพาไปกินน้ำนะ ดอกคูณ เดี๋ยว โอ้เตะกูแล้วเนี่ยอย่าเตะกูแล้ว โอ้ยอย่างวด เดี๋ยวแกะเชือกก่อน มัดจังไดน้อนี่ มัดกับมัดไว้ยาเนาะเอามากินน้ำก่อนไปกินน้ำก่อนแล้ว มา มาลูกมา ดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน มาดื่มน้ำมาดื่มน้ำ เดี๋ยวรอก่อนเด้อ ตัวนั่น ตัวพี่รอก่อน ดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน นี่ได้แล้ว กินน้ำก็แล้วนี่ อยู่ในโอ่งเลย ตัวนั้นก็ออกมา เดี๋ยวเขาจะไปเอาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวแม่แกะเชือกก่อนแป๊บหนึ่ง กำไรกำไรแป๊บหนึ่ง ผูกไว้ขางเฮี้ยนเพิ่นก็สิจมตัวเนาะ จะขี่จะเหี่ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แกะก่อน ไปเลยลูกไปเลย ไปเลยไปเลย ดื่มน้ำกันก่อน เดินงานเฮาตะกี้มันเป็นเดินหยาเขาแต่ว่าบ่มีละ มีงานของเรา แต่ละวัน หาคุณพ่อบ่ว่างเสร็จอะ มาเอากินน้ำให้ งานเราก็เยอะแต่ว่า <laughs> ก็สนุกดี ไม่รู้จะทำอะไรบ้างเฮ้ย อย่าเข้าไปในครัว เฮ้เฮ้เฮ้
เอ้ยู เอ
นี่แม่น้ำมีให้กินคือบ่กินนี่แม่ ไปกินหมอกินแหกทั้งบุญแล้ว
ไอพูด
เน่เน่เน่น้องดอกคูณนี่
แม่ดึง
อะไร ลูกดึงไปเลยดึงไปหลามเลย ดึงไปหลามพุ่นนะพุ่นนะไปน้ำกันกับแม่นี่ละพุ่นพุ่น ทางให้หน้าเข้าพุ่นนะ ดึงได้ <laughs> หมอเฮียอีกแล้ว มีมี่มานี่มีมี่มานี่เร็ว <laughs> งัว โขคั่ว มา มาเร็วมาเร็ว มา จะไปกินอะไรเดี๋ยวท่อก็แตกหรอกนะน่ะ ไป ไป โฟมาจับเชือกหน่อย มันดื้อมันมึนถ่ายเด้ มา ท่อสิแตกขันสิแตกเนี่ย มาพี่มาพี่
ไป ไม่ดึงแห้งดึงแห้ง
มา
อ้าว
มา มาลูกๆมาแล้ว มาทางนี้ เดี๋ยวลองสิไปหาหมองกินยาเองดอก
แม่
นี่ค่ะพวกหล่อนก็จะมากินน้ำ พวกหล่อนหิวน้ำพวกเราก็มากินน้ำ ประมาณนี้นะคะ กินน้ำกัน ยุมหัวกันกิน <laughs> อุ้ยน้ำ โฟครับ โฟ ปิดน้ำให้แม่หน่อย